เหน็บไมค์ก่อนเหน็บไมค์ก่อนไมค์กูแพงด้วยเนี่ย เอาล่ะน้องๆเริ่มที่บอกว่าพี่ช่วงหลังนี้พี่ไม่ค่อยเอาใจวัยรุ่นเลยทำแต่แบบอาหารคลีนๆราคาแพงๆเอาใจวัยรุ่นหน่อยสิวัยรุ่นเนี่ยมันไม่มีตังค์เยอะแม่งต้องเที่ยวกลางคืนแดกเหล้าถูดม้าแทงบอลโหชีวิตมึงเครียดเรื่องการแดกนี่มันอยู่ต่ำมากในเขาเรียกว่าอะไรความสำคัญของชีวิตพวกมึงใช่ไหมความสนุกความจังไรมึงมาก่อนเลยได้กูเข้าใจกูวัยรุ่นเหมือนกันวันนี้พี่จะทำข้าวหน้าเป็ดราคาไม่ถึง10 บาทให้มึงแดกเวอร์ดิเวอร์ดิดีเจภูมิกูทำได้นั่งเมานานแล้วมีเลขอะไรโดนๆไหมครับป้า ผิดแพ็ควัยรุ่นวัยรุ่นเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยเราต้องสตาร์ทจากการหาข้าวที่ถูกที่สุดก่อน ทุกวันนี้เนี่ย เซเว่นเองแม่งก็ข้าว15 บาทโอ้ป้าจ๋าอ่ะป้าไปไหนแล้ว ข้าวกี่บาทครับ
5 บาทจ้ะ
ชัดๆทีได้ไหมครับ
5 บาท
เห็นไหมถูกกว่าเซเว่น3 เท่า
Oh, Jesus.
ถูกกว่าเซเว่น3 เท่า โอ้เดินเข้าเซเว่นมาหลายปีซื้อข้าว15 บาทนี่สิป้าขอ2 ถุงนะจ๊ะ
โอเค
มีเงิน10 บาทแดกข้าวได้2 มื้อแต่ตอนนี้น้องๆก็บอกโอเคข้าว5 บาทไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูว่าเป็ดอีก2 จาน <laughs> อีก10 บาทวันนี้มึงมีแบงค์20อ่ะมึงมีตังค์ทอนกลับบ้านมึงคิดดู เป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับความลับนี้ top secret หลายคนไม่ค่อยรู้ ขอบคุณนะจ๊ะป้าครับ โอเค ลอง แอบหนีไปต่อ เป็ดแหล่งนี้อย่าบอกนะอย่าไปบอกใครเด็ดขาดนะ2 จานไม่ถึง20 บาทจานหนึ่งไม่ถึง10 บาทตามกูมาตามกู งงกันเลยงงกันเลย จากตลาดสดตอนนี้เรามาเดินห้าง ในห้างมันจะมีแหล่งโปรตีนที่ราคาอย่างนี้มันเป็นไปได้ไงไม่ได้ พวกแกคิดเป็นไปไม่ได้นี่ไข่ จัดหน้า เอาเนี่ย
เดี๋ยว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  ไม่ใช่โปรตีน
ทำไมกูต้องเดินถอยหลังตลอดเลยวะ
ผมต้องเดินไปหลัง
นี่
เรื่องคนละบาท
ลำบากมาก ทำไมเราไม่มีสปอนเซอร์เหมือนรายการอื่นๆแล้วก็แบบว่ามีไมโครโฟนสวยๆมีกล้องดีๆทำไมชีวิตเราต้องเป็น หูฟัง iPhone กับแม่ง iPhone รุ่นเก่าอยู่วะนี่เติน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 ทีนี้พวกแกก็ต้องคิดว่า <laughs> พี่ภูมิได้สปอนเซอร์จาก MK ไม่พูดอะไรเราก็ถึงแล้วนะครับนี่ก็คือร้าน MK นั่นเองครับผม
MK
ครับผมถ้ากูได้สปอนเซอร์กูไม่มีวันที่พูดว่า MK ได้เลย MK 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 คือจริงแล้วพี่เป็นคนที่ชอบ MK มากอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นร้านที่ดีต่อสุขภาพมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกอะทีนี้น้องๆหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าในเนี้ยเหรอ มีแหล่งโปรตีนที่ถูก มาเนี่ย แสดงความเป็นสุภาพบุรุษ สวัสดีค่ะอยากทราบว่ามีโครงเป็ดขายไหมคะ เนี่ยมึงไม่รู้ดิ ไม่รู้ดิ เพิ่งรู้เหมือนกันเลยเนี่ยนี่ เห็นเป็ดตัวโตๆใช่ไหม เขาไปแล่เนื้อ แล่หนังออกมาเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะเหลือโครง ซึ่งโครงเนี่ยจริงๆแล้ว MK ขายในราคาที่เดี๋ยวมึงรอดูบิลรอดูบิล กูเตรียมมาช่วงนี้กูกรอบๆไปด้วย กูเตรียมมาเต็มที่เลย เต็มที่เลยเท่าไหร่นะครับ
18 บาท
ดังๆฟังชัดๆดีๆครับ
18 บาทค่ะ
สะเทือนทั้งประเทศ ใครจะไปคิดว่าเนื้อเป็ดดีๆ18 บาทป๋าป๋าป๋าต้องอยู่ให้เป็นอยากรวยอยู่ให้เป็น นี่นะคะคนสวย
บัตรสมาชิก MK ไหมคะ
มีแล้วลดอีกไหม
ให้ลดอีกค่ะ
ลดอีกเท่าไหร่คะ
ลด 10%ค่ะ
ลดอีกบาท8ลดอีกบาท80 สตางค์เหรอทำฟรีไหมบัตรสมาชิก
ไม่ฟรีค่ะ 99 บาท
99 บาทนะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอ้ดีไม่ดีเหลือเกือบ16 บาทกว่านะคนละ16 บาทกว่ามึงดูมึงดูมึงดูต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็น สวัสดีค่ะมีแฟนหรือยังคะ
ยังค่ะ
ชอบสเปคแบบไหนคะ
ก็หนูมี
มีผัวแล้ว <laughs> ใครชอบแบบนี้นี่มาอันนี้ MK สาขาอะไรจ๊ะ
เซนจูรี่ค่ะ
เซนจูรี่นะถ้าเกิดชอบแบบนี้นะหน้าขาวปากแดงคอดำนิดๆเนี่ยโอเคเลยมันสกอยแถวบ้านเลยว้าย ว่างๆหาข้าวแดกหน่อยนะครับตัวผอมมากเลย <laughs> ไม่ต้องทอนนะเอาเลยเก็บไปเลยดูป่าไหมดูป่าไหม
ขอบคุณมาก
ให้50เลย ขอบคุณนะครับไม่คือที่ให้เยอะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปอีกสาขาหนึ่งแล้วไม่มีโครงเป็ดพี่ก็โทรไปหา MK ศูนย์ call center บอกว่าที่ไหนมีโครงเป็ดบ้างช่วยหน่อยเขาแบบว่าเดี๋ยวประสานงานให้นะคะอยู่ตรงไหนแล้วก็คือแบบว่าหาแบบทุก MK ในละแวกที่มีโครงเป็ดอะแล้วก็ติดต่อกลับมาเพราะแบบน่ารักมากเลยเนี่ยขออนุญาตหน่อยมีน้ำเป็ดด้วยไหมจ๊ะ โอเคโอเคโอเค ไม่เอาค่ะ เอาน้ำเป็ดด้วยเอาลืมเบอร์ไปหมดแล้วธรรมดาแล้วลูกค้าชอบเป็ดน้ำเยอะไหมคะ
ชอบค่ะ
เป็ดน้ำเยอะก็เปิดน้ำเฮ้ย
ไม่เปิด
ไม่เปิดนะเขา get หรือเขาไม่ get เนี่ย
เส้นใส่เส้นใส่
จะเล่นมุกใส่หนูใช่ไหม
ใช่เบอร์นี่คือเรียนอยู่ป่ะจ๊ะ
ค่ะเรียนอยู่เรียนบริหารค่ะ
ยังไม่จบเหรอจ๊ะ
ก็เหลือครึ่งเดือนเอง
แต่หน้าตาหนูไปไกลแล้วนะ
อะไร
อนาคตไกลไง
อนาคตไกล
โอเคโอเค ซื้อใจเด็กหอวัยรุ่นหน่อยอะไรงาน ข้าวหน้าเป็ดจานไม่ถึง10 บาท ข้าวเราถุงละ5 บาทถูกไหมเป็ด18 บาทได้2โครงโครงละ9 บาทโครงนึงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำข้าวให้ได้2จานหมายความว่า9 บาท บวก10 บาทเป็น19 บาท หาร2นะได้2มื้อนะ เป็ดพวกนี้จริงๆแล้ว ถึงแม้ว่าจะมองมีว่ามีแต่กระดูกก็ตามอ่ะแต่จริงๆแล้วเนื้อยังแอบเหลือเยอะ แล้วก็มีหนังแบบหนังดีๆ ให้กินเยอะสำหรับใครที่อยากกินหนังนะ ส่วนตัวแล้วถ้าใครไม่อยากกินหนังก็ไม่ต้องกินนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาต ชำแหละเนื้อก่อน นี่ อีพ่อครัวนี่ก็แล่เก่งเหลือเกิน ดีแล้วที่มึงแล่อย่างนี้ ถ้าเกิดเจ้าของ MK ดูอยู่ไม่โดนด่าแน่เหี้ย มึงแล่ถ้าไม่เหลือเนื้อให้กูเลย แต่ยังไงก็ตามเนี่ยโครงเป็ดเนี่ยมันเหลืออยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอาเนื้อ ไปกินหมดแล้วเนี่ย เอาโครงเนี่ยมาต้มจับฉ่าย ต้มน้ำซุปเอามาสับผัดกะเพรา ผัดกับนู่นกับนี่เยอะแยะมากมาย นี่ตรงนี้ เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆ วันหลัง MK คุณต้องสปอนเซอร์ผมแล้วล่ะ เนื้อเน้นๆ พี่จะเอาที่เป็นเนื้อเท่านั้นนะครับอะไรที่เป็นกระดูกเล็กๆเนี่ยพี่จะไม่เอาเลยต้องกระดูกทั้งหลายเนี่ย แถบเนี้ย กินได้หมดนะกระดูกอ่อนอะไรเงี้ย เราจะรู้ว่า เศษเป็ดบนโครงเนี่ยดูถูกไม่ได้เยอะมาก มาดู คุณค่าทางโภชนาการนะครับไม่ได้เลวเลยทีเดียวหลายคนมองว่าเป็ดเนี่ยมันอ้วนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเป็ดล้วนๆแล้วก็ไม่มีหนังเนี่ยเนื้อ100 กรัมแคลอรี่ประมาณสัก110ถึง150กิโลแคลอรี่นะครับ fat ประมาณสัก 15-20% เพราะฉะนั้นกินได้เลยแทบจะไม่ต้องกลัวเลย เป็ดทั้งหมดในจานนี้พี่ว่าน่าจะมีประมาณ2 ขีดได้นะ2 ขีดก็อาจจะอยู่ที่สัก280กิโลแคลอรี่นะครับบวกกับข้าวด้วยอันนี้ข้าวของเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจานนี้พลังงานอยู่ประมาณสัก400แคลอรี่400หน่อยๆ2จานนี้วันหนึ่ง900แคลอรี่ร่างกายนี่ยังต้องการพลังงานอีกเยอะเลยกิน2จานนี้ผอมเลยและที่สำคัญก็คือมันถูกมากเด็กหอทั่วโลกสามารถกินได้ถ้ามึงบอกว่ามึงไม่มีตังค์ที่จะกินข้าวมื้อละ9 บาทกว่าๆเนี่ยสมควรตาย <laughs> ไปทำ member MK นะลดอีกบาท80 สตางค์ คงยังเหลือประมาณ16 บาทนะครับผมทำให้มื้อหนึ่งอยู่ประมาณ8 บาทรสชาติพี่บอกได้นะครับไม่แตกต่างเลย แดกครับ พี่ว่าบ้าง ไป MK ไม่แพ้แบบขึ้นเหล่าแพงๆไม่แพ้เจ้าใดในประเทศไทยอ่ะ นี่ โปรตีนดีเนื้อเน้นๆยอด ฝากกดไลค์กด subscribe ยังกด subscribe ยัง กดเลยกดเลยกดเลย เดี๋ยวนี้เลย ยังไม่กดเหรอ
คุยกับใครพี่
คุยกับคนดู เจอเทคนิคอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยหรือว่าเจอของดีที่ไหนอะ ลองคอมเมนต์มาก็ได้ตอนนี้พี่ก็อยากจะเริ่มออกไปรีวิวร้านที่มันร้านแปลกๆก๋วยเตี๋ยวถูกๆอาหารอีสานดูด้วยว่าเมนูอาหารไทยมันมีความหลากหลายเมนูอาหารใต้เมนูอาหารเหนืออีสานมีอะไรที่บอกว่าคลีนบ้างลีนบ้างอะไรที่อ้วนควรหลีกเลี่ยงบ้างเราก็ตะเวนไปกินไปรีวิวกันนะครับผมแนะนำเข้ามาได้ส่วนใครที่อยากจะกินลีนกินคลีนย้อนดูหลาย EP เลยบางคนบอกพี่ภูมิทำเบอร์เกอร์ทำนักเก็ตหน่อยคือไอ้เหี้ยกูทำมาแล้วย้อนดูกันได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ขี้เกียจทำก็ฝากด้วยกันเลยเรามีดีเจภูมิเมนูทุกอย่างที่เราทำผ่านทางรายการเนี่ยเราก็เอารูปแบบสูตรการทำแบบไร้น้ำมันเนี่ยมาจากดีเจภูมิเมนูเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครขี้เกียจทำก็ลองสั่งดูเรามี Slim Set อาทิตย์หนึ่ง 2,000 บาทได้ตั้ง 21 มื้อเนี่ยก็คือถูกมากนะครับผมอยู่ได้ทั้งอาทิตย์เลยรับประกันเลยว่า 1 อาทิตย์ถ้าเกิดน้ำหนักไม่ลง 2 โลขึ้นไปเนี่ยนะครับเอาตังค์คืนไปได้เลย เรามั่นใจมากแล้วเราเชื่อว่าของเราอร่อยมากฝาก Zero Cal ด้วยตอนนี้ก็กำลังจะลงทั่วประเทศเร็วๆนี้แล้วเราเจอกันใหม่ ep หน้าไม่รู้กันมาเมื่อไหร่ช่วงนี้เที่ยวบ่อยไปหน่อยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายงานแต่ว่ายังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามเจอกัน